วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล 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 สวัสดี สวัสดี สวัสดีก็กราบสวัสดีกับอาปันสล็อตทุกท่านที่ได้อยู่นะรวมไปถึง เอฟ ซี ของเจ๊โซบางบ่อนี่อ่ะห่างหายกันไปหนึ่งวันนะคะกลับมาเหล่ากันที่ Lucky Neko เริ่มต้นด้วย รอบของวันนี้นะอยู่นะในรอบเที่ยงๆนะคะอ่ามาเช็คกันหน่อย กรุบกริบ พี่ดอนแจ้งกันมาแล้วนะคะเป็น พี จี สี่เกม พี พี สี่เกมแล้วก็joker สี่เกมวันนี้เรามาแมวเหมียวนะ รอบสิบสองถึงสิบสามนะอยู่ อ่าโอ้แปะแตกดีจังเลยนะในกลุ่มนะ รอบพี่คิงในรอบเช้านะครับมาไม่ทันวันนี้ โอ้เยอะแยะกายกอง น้าผีก็แตกดีอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในรอบของพี่ดอนในรอบเที่ยงเนี่ยที่แจ้งกันเข้ามากับ Lucky Neko เราจะทำกันได้ไหม มาเป็นคอนเทนต์อีกแล้วนะอยู่นะมาตาม request นะครับแมวทุนห้าร้อย ห้าร้อยก่อนนะคะสองร้อยห้าสิบรอคิวต่อไป อ่าแมวทุนห้าร้อยนะคะกับ Lucky Time จากในกลุ่มโอเคเป็นเหล่ากันหน่อยเริ่มกันแบบ bet ต่ำๆทุนน้อยๆเอาใจสายทุนน้อยกันอีกแล้วนะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นี่อยู่นะย้ำลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ <laughs> โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไป กัน เลยจะกรูโอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กันหน้าเกม Lucky Neko กันนะอยู่นะ กับ Request ที่ขอเข้ามานะครับทุนห้าร้อยอีกแล้วปั่นแมว คลิปต่อไปนู่นก็น่าจะเป็นทุนสองร้อยห้าสิบอะเธอ request กันมาใต้คลิปนะคะโอเคเราจัดให้ตามคิวนี้อยู่นะ มากันที่ bet สี่บาทกับแมวเหมียวของเราได้อยู่พันดอกนี้ แมวเหมียวของเรานะคะกับช่วงเวลา lucky รอบพี่ดอนที่ได้แจ้งกันไปต้นคลิป อ่ะมาเราเหล่ากันหน่อยโอ้ยพัดมาบ่อยยังเลย หายกันไปหนึ่งวันนะคะทุกคน พอดีติดภารกิจแล้วก็ให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยนะ เออเหล่ากันมาทั้งอาทิตย์ได้พักผ่อนสักวันก็ยังดี เอาหน่อยทิศ auto กันไปสามสิบรอบนะคะ bet ค่อนข้างที่จะต่ำนะอยู่พามาน้อยเหลือเกิน แล้วก็แมว bet สี่น่าจะสัก สามร้อยไหม น่าจะประมาณสามร้อยซื้อเข้า เรามาแบบนิดๆหน่อยๆเอานิดๆหน่อยๆเอาแบบที่เป็นสายเล่นเขาเล่นกันนะคะ ได้เราวิ่ง อันนี้คือคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไรสัตว์ <laughs> เป็นคอนเทนต์นะยังไงลูก scatter โอ้ยเลยยัดเปียดหลุมสุดท้าย หลุมสุดท้ายเอาหน่อยติดติด ได้อยู่ลุ้นต่ออีกนิดนึงค่ะ ยังไงลูก ฟิว ยัดเปียดไม่ตก มามาห้าร้อยกำกำไรสักเจ็ดร้อยสักพันพันห้าก็หรูนะ ได้อยู่ซูชิดองนี้ เพราะเรามีหลายเกมที่ต้องไปนะครับวันนี้ขาดจะเล่นสักสองสามรอบ แต่ก็เป็นรอบ lucky หมดเลยนะอันนี้มาอยู่ในรอบเที่ยงแล้วก็ รอบต่อไปก็จะเป็นรอบบ่ายนะคะ โอเค โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่คืออะไรยัดเปียด ไปค่ะ bet สี่ซื้อเข้าที่สามร้อย ยังไงทิศ หยุดเล่นไปหนึ่งวันนะคะเราต้องเวลาเรากลับมาเล่นเราต้องเล่นแบบค่อยๆเล่นนะทุกคนนะ อันนี้แค่อยากจะบอกไว้เฉยๆ ยังไงลูกคูณสิบได้อยู่ กรอบทองวิบวับโอ้เย็ดเปียดไม่มีเชื่อมสักนิดนึงวายขยะมากอะ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยตกคุณตกเยอะเหลือเกิน เมื่อจ่ายกูหกสิบบาทเนี้ยนะ ไปลูกเก้าแปดแล้ว เปลือกกล้วยตบหน้ามัน ได้อยู่พัดต่อนะคะดอกนี้ยังไงลูก วู้แซลมอน วู้ รู มันตืด แซลมอนเมือง โอ้ยสมพรปาก แซลมอนหายหมดเลยนะครับเบ็ดสี่ ดอกเมื่อกี้พันกว่าเย็ดเปียด มึงมันตอด เนี่ยวิ่งได้เลย ได้แบบนี้เราวิ่งได้เลยค่ะ เชื่อฉันแล้วเธอจะมีกำลังใจเล่นเกมอื่นต่อ อีกสามหมุนสี่หมุนลูกยังไงเอ่ย คูณมาแบบวิบับมากยังไงลูกพัดต่อไหม สามหมุนว่าไงโอ้ยวายขยะอีกแล้วป่ะ มึงดอกเดียวคือบันเทิงอ่ะ บอกเลยแถมอีกหนึ่งค่ะ ต่อไหมลูก แม่นะรอดไปอีเหมียว ไม่ยืดไม่ยาวรีบมารีบไป รีบมารีบจบ เราทำคลิปแบบสายเล่นที่แท้ถูทุนน้อยที่จริงจังนะคะ <laughs> ไงละเมืองฟินไหม อ๋อก็ยังฟินเลยอ่ะ อ่ะ กับทุนห้าร้อยนะคะกำไรมากรุบกริบ มีเวลาไปต่อในรอบต่อไปนะกับเกมอื่นนะ โอเค <sighs> มาทำกันให้ดูแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเจโซบางบ่อด้วยนะยุนนะ รอบต่อไปเราจะมาในแมวแบบ สองห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปั่นเศษไปอีกสักนิดสักหน่อยหนึ่งโอเค you know เข้าใจ understand ใครสนใจเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะยุนนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปแล้วนะ ทุกคนขออนุญาตปั่นเศษต่อนะคะ จุ๊บๆ